หน้าครับรับ
ยังตกใจนะฉันอยู่หมู่ไหนเนี่ย
ได้ถ้วยรางวัลพร้อมเงินรางวัล 1,000 บาทนะครับ นั่นได้ยินเสียงหมู่7ด้วยเสียงเชียร์หมู่7ครับขอบคุณ
ตังจะไม่เอาซะแล้วเนาะ
<laughs> ใช่ สงสัย ขอบคุณท่านกำนันครับ เราจะมอบรางวัลต่อไปกันเลยนะครับ
รองชนะเลิศอันดับ2
ใช่ครับผมเป็น
ผู้มอบรางวัล
ใช่ครับเป็นรองชนะเลิศรางวัลอันดับ2นะครับขอเรียนเชิญ ท่านประธานสภาครับท่านนฤดมแพรใจนะครับมอบรางวัล รองชนะเลิศอันดับ2ครับ
นักร้องเราเริ่มขาดไม่ได้นะคะ มีนักร้องยัดปากเข้าไปตั้งหลายคนพรุ่งนี้นะคะอย่าลืมมาเชียร์มาเป็นกำลังใจให้กับสาวงามทั้ง10หมู่บ้านของเรานะคะการประกวดนางนพมาศประจำปี 2558 นะคะ คืนนี้นะคะเป็นการประกวดนักร้องลูกทุ่งจากกลุ่มแม่บ้านตำบลคลองพิไกรของเรานะคะ
ครับและสำหรับรางวัลที่ได้นะครับก็จะเป็นถ้วยรางวัลนะครับพร้อมกับเงินรางวัล
และของขวัญนะคะ
ใช่แล้วก็ของขวัญจากโรงเรียนบ้านบึงพิไกรนะครับ
ท่านอาจารย์อะไรนะเดี๋ยวขอดูข้างกล่องนิดนึงนะคะ
อาจารย์รุ่งนทีนะครับสวิงนะครับ มอบของรางวัลให้เพิ่มเติมนะครับ สำหรับรองชนะเลิศอันดับ2นะครับได้ถ้วยรางวัลพร้อมเงินรางวัล500 บาทนะครับได้แก่
แถมแถมแถม
หมู่ที่2ครับ ได้ที่3นะครับผมหมู่ที่2ได้อีก1รางวัลนะครับ
เอากลับบ้านมาหมดแล้วซองอ่ะ กองเชียร์เริ่มห่างแล้วนะคะ
ขอบคุณท่านประธานครับคุณอนุดมแพรใจครับผมขอบคุณครับ
ถือให้ด้วย
เหลืออีก2รางวัล เหลืออีก2รางวัล ฝากเจ้าหน้าที่ไว้ก่อนได้นะครับ
อยากถ่ายรูป
อ๋ออยากถ่ายรูป <laughs> เหลืออีก2รางวัลนะครับรางวัลต่อไปนะครับรางวัลชนะเลิศรองอันดับ1ครับ
ขอเชิญท่านรองสิงห์ชัยแสงสังนะคะ
ขอ ใช่ครับขอเรียนเชิญรองสินชัยแสงสังครับ
ท่านรองนายกเทศมนตรี
รองนายกเทศมนตรีตำบลคลองพิไกรนะครับเป็นผู้มอบรางวัลครับ ครับและ ลำดับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ หมู่ หมู่ 7ครับ ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ
ไม่ต้องกินรำแล้วนะคะน้องจ๋า
ได้เงินรางวัล 1,000 บาทนะครับแล้วก็ถ้วยรางวัลนะครับ
ขอบคุณท่านรองสิงห์ชัยแสงสังมากนะคะ นาทีอ้าวลืมมอบกองรางวัล
นาทีระทึกใจมาถึงแล้ว
รอพรุ่งนี้ดีไหม รอประกาศพรุ่งนี้ดีไหมคะนาทีระทึกใจ
พิธีกรจะเจ็บตัวนะครับถ้าประกาศพรุ่งนี้
นักร้องบอกยืนขาแข็งแล้วนะคะ นี่รองเท้าส้นต่ำนะคะพรุ่งนี้นางงามของเรานะคะ ยืนบนรองเท้าส้นสูงนะคะ
ใช่ครับ
อ่ะ
ลำดับ
ผลการประกวด เพลงลูกทุ่งหญิงของแม่บ้านตำบลคลองพิไกร ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ สาวไปแล้วแทมแทมแทม แทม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 สาวไม่มาเราไม่มอบ
หมู่ที่ หมู่ที่ หมู่ที่
หมู่เฮลนี่อยู่ตรงไหนเนี่ยหมู่เฮลเนี่ย หมู่เฮลต่อจากหมู่10ใช่ไหมคะจะได้ย้ายไปเป็นลูกบ้านซะ
รางวัลชนะเลิศการประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งได้แก่หมู่ที่ 6ครับตบมือให้ด้วยครับ
ขอเชิญท่านนายกเทศมนตรีตำบลคลองพิไกรขึ้นมอบรางวัลนะคะ งานนี้นะคะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่บ้านทั้ง10หมู่นะคะพี่น้องประชา
แล้วก็ต้องขอบคุณแม่บ้านทั้ง10ท่านด้วยนะครับที่ได้ร่วมมือร่วมใจนะครับที่มาประกวดขับร้องเพลงในวันนี้นะครับ
ชน ที่ลืมไม่ได้นะคะ
แล้วก็ ใช่
ท่านคณะกรรมการทั้ง3ท่านนะคะ
ใช่ครับ
เราขอขอบคุณ
ทั้ง ครับผม ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ยอดจำหน่ายพวงมาลัยในคืนนี้ได้เท่าไหร่คะ
ครับยอดจำหน่ายพวงมาลัยในคืนนี้นะครับได้ 22,370 บาทนะครับเราจะนำรวมยอดนี้ไว้รวมวันพรุ่งนี้นะครับ
ท่านนายกไม่ถ่ายรูปรวมกันเลยเหรอคะ
นายกเชิญข้างหน้าก่อนครับ
ค่ะน้องก้อยถ่ายรูปรวมนะคะเราหลบนะคะ
ขอพี่หมู่ที่2
น้องหมิวคะพี่อยู่ตรงนั้น
ได้ ข้างๆพี่แมวครับ ขยับชิดนิดนึงนะครับจะพูดอะไรอยู่ข้างๆหน่อย
เราหลบหน่อยนะคะเดี๋ยวพี่หลบแป๊บหนึ่ง เก็บหมดไหมคะกล้องค่ะ นู้นไปยืนบนศาลาเลยนะถ่ายหมดนะคะ ขอบคุณนะคะท่านคณะกรรมการทั้ง3ท่านนะคะขอบคุณพี่น้องชาวตำบลคลองพิกายพี่น้องหมู่บ้านใกล้เคียงขอบคุณพี่น้องทั้ง10หมู่ขอบคุณเจ้าหน้าที่เทศบาลทุกๆท่านแล้วก็ขอบคุณตำรวจแล้วก็พี่น้องอพปรทุกๆคนสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ เทศบาลตำบลคลองพิกาย ต้องขอขอบคุณนะคะ
ทุกท่านนะครับที่มาร่วมนะครับและที่สำคัญนะครับพรุ่งนี้นะครับอย่าลืมมาร่วมงานแล้วก็ร่วมเชียร์นางนพมาศของเรานะครับสาวงามทั้ง10หมู่นะคะพร้อมกับการแสดงโชว์ของเด็ก การแสดงโชว์ของเด็กและโรงเรียนเด็กนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุนะครับ
สำหรับค่ำคืนนี้นะคะเทศบาลตำบลคลองพิกายพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่คณะผู้บริหารต้องลาพี่น้องไปก่อนพบกับเราได้ใหม่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กล้องนะคะ3 คนเขาจะถ่ายรูปรวมหมูรวมหมูค่ะ
ใช่ไหม กล้องอะไรอ่ะ
กล้องนางงามไม่ได้
ฮะ
นางงามไม่ได้
ดูอะไรนางงาม
<laughs>